ใครก็รู้รู้รู้ให้ป้อนอยู่นะรู้ไหมท้องร้องแบบไม่พักไก่ทอดที่รักขอกินได้ไหม
มาแล้วเซเลบสายินดีต้อนรับค่ะ ล่าสุดเห็นว่าไปเป็นลูกรักของผู้พันแซนเดอร์สจาก เค เอฟ ซี ใช่ไหม แล้ววันนี้มาพร้อมกับ bucket ไก่ทอดนะ แอบได้ยินเพลงเมื่อกี้หนูมาถึงหนูหิวไก่ทอด เค เอฟ ซี เลยเหรอคะลูก
เฟิร์นจะบอกว่าน้องเนยอ่ะเขามีมือคล้ายไก่ทอดใช่ไหม
ใช่
มือเขาเหมือนไก่ทอดใช่ไหมคะ
เออใช่ใช่
ถึงขั้นว่าเป็นลูกรักผู้พันไงคะ
อืม ได้เป็นลูกรักผู้พันแซนเดอร์สแบบนี้ ได้กินไก่ทอดไม่อั้นเลยใช่ไหมคะ น้องเนย
อุ๊ยเดินมาแล้วค่ะ
จะมากินแล้วจะมากินแล้ว
มาแล้วค่ะ
จะมากินแล้วค่ะ
มาแล้วค่ะ ระวังนะคะ
อ่ะเอาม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 ากินมามามากินมากินมากิน
ไหนคะไหนคะ วันนี้ลูกรักผู้พันมีอะไรมาขายคะ คือถ้าเกิดสั่งพอใจ bucket ค่ะ ก็จะได้ bucket limited ลายน้องเนยค่ะ หรือถ้าสั่ง The Box ค่ะ ทุกชุดเลยพี่ตูน
ค่ะ
ก็จะได้กล่องลายน้องเนยเหมือนกัน
มีลายมือน้องเนยเขียนเองบนนี้เลยนะคะ ถ้าสังเกตนะคะบน bucket แล้วน้องบอกด้วยว่ามีลายหนึ่งเป็นลายน้องเอามือสวมเข้าไปใน bucket ก็คือดูไม่ออกเลยว่าเป็นไก่ทอดหรือว่าเป็นมือน้อง
นี่ค่ะ เค เอฟ ซี เขาใจดีมากเลยนะคะ เขาอยากให้เราสะสมสติกเกอร์ลายน่ารักน่ารักอะไรน้องเนยแบบนี้ค่ะ มีสองคอลเลกชันนะคะ คือถ้าเกิดใครที่ซื้อชุดอิ่มคุ้มสอง ราคา เก้าสิบเก้า บาท ก็จะได้แบบที่น้องเนยถือเลย ยังไม่หมดนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่สั่งชุดพอใจ bucket ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็จะได้สติกเกอร์แบบนี้ไปเลยค่ะ มีสองแบบค่ะ
ที่สำคัญนะคะ ถ้าสั่งสองชุดนี้ผ่านแอป มีสิทธิ์ลุ้นเจอน้องเนยด้วย ใช่ไหมมัมหมี่คนไหนอยากเจอน้องเนยนะคะ มาเจอกันได้ในงานที่มีชื่อว่า Meet and Eat กินไก่ทอดกอดน้องเนย วันที่ แปด สิงหาคมนี้ค่ะ รีบเปิดแอป เค เอฟ ซี สั่งไก่เลย
ต้องไม่รอช้าแล้วค่ะรีบสั่งไก่เก็บไอเทม
ค่ะ
limited เค เอฟ ซี Butter Bear ให้ครบนะคะ
อืม
ต้องรีบนะคะ เพราะว่ามีให้สะสมถึงแค่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้เท่านั้นนะคะ
ใช่แล้ว บ๊ายบาย